วันนี้เก็บได้เยอะเหมือนกันแฮะ วันนี้มีงานเทศกาลนี่เนาะ ได้มาเยอะก็ไม่แปลก คืนนี้จะไปนอนที่ไหนดีนะ ข้ามีนามว่าพโยวอน อายุ 14 ปี เป็นเด็กกำพร้าเร่ร่อนและท่องไปทั่วดินแดนอย่างไร้จุดหมาย ไม่มีบรรพบุรุษ ไม่มีที่อยู่อาศัย สะพานที่ข้าเห็นก่อนหน้านี้อยู่ทางนี้หรือเปล่านะ ใคร หือ เอ๊ะ ข้ามั่นใจว่าข้ากำลังลืมตาอยู่ ข้าไม่ได้ตาบอด ข้าอยู่ในที่ที่มืดมิด และไม่เพียงแค่นั้น มันยังเป็นที่ที่มืดสนิท ไม่เห็นแม้แต่แสงรำไร ที่นี่คือที่ไหน อะ ข้าขยับไม่ได้ <coughs> รู้สึกเหมือนกับไม่มีเรี่ยวแรง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ก่อนหน้านี้ที่ถนนนั่น ชายผู้นั้น เจ้าดูมีประโยชน์นะ เขาต้องทำอะไรบางอย่าง ข้าถึงได้มาอยู่ในที่แบบนี้ ข้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แม้แต่นามของเขาข้าก็ไม่รู้ ทำไมเขาถึงจับข้ามาไว้ที่นี่ ข้าจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าไปทำให้ใครไม่พอใจ ดังนั้นเขาต้องมีเป้าหมายอะไรบางอย่างแน่นอน ไม่ใช่เพื่อฆ่าข้า แต่เพื่อเป้าหมายอื่น ข้ามีนามว่าพโยวอน อายุ 14 ปี บิดาของข้ามีนามว่าพโยฮินฮัก มารดาของข้ามีนามว่าลีซอนฮง มันมืดมาก มืดเกินไป ตอนนี้ข้ากำลังหมดสติอยู่ หรือว่ายังตื่นอยู่กันแน่ ข้าไม่รู้เลยว่าเวลามันผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว ข้ารู้สึกกลัวและโดดเดี่ยว ข้าทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากต้องคอยเตือนตัวเองว่าข้าเป็นใครเพื่อคงสติเอาไว้ ข้ามีนามว่าพโยวอน แต่ว่านานแค่ไหนละ หิวจัง อีกไม่นานข้าต้องหิวตายแน่ๆ ถึงจะไม่ได้ตายเพราะความหิว ข้าคงจะเป็นบ้าไปแล้ว เขาอยากให้ข้าหิวตายงั้นเหรอ ข้าทำอะไรผิดงั้นหรอ ถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ ข้าไม่เคยทำให้ใครเขาขุ่นเคืองใจด้วยซ้ำแล้วทำไมล่ะ ทำไมเขาถึง แม้ว่าข้าจะเป็นแค่ขอทานไร้ชื่อคนหนึ่ง แม้แต่มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาจะต้องโยนข้าลงมาในนรกแบบนี้ ข้าขยับมือได้แล้ว เฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่า แถมยังหายใจได้ง่ายขึ้นด้วย ฮ่า ฮ่า ประสาทสัมผัสของร่างกายข้าค่อยๆกลับมาเป็นปกติแล้ว กลิ่นอับชื้น พื้นเย็นเฉียบ ตอนนี้ข้าอยู่ใต้ดิน หือ เสียงน้ำหยด ข้าต้องดื่มน้ำ เอื้อ ข้าทำได้ อีกนิดเดียว ข้าจะต้องรอด ข้าจะต้องรอด ข้าจะต้องรอดให้ได้ ฮึบ ไม่นะ กำแพงหินเป็นหินแข็ง อะ เปล่าประโยชน์ อะ ฟู หือ ใครกัน